สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้จะสอนการใส่วิดีโอพื้นหลังใส และภาพพื้นหลังใส ลงใน OBS หรือบางท่านจะเรียกว่าปกไลฟ์สด สิ่งที่ต้องเตรียมก่อน หนึ่ง เราต้องเตรียมไฟล์วิดีโอแบบพื้นหลังใส หรือไฟล์ที่เรียกว่า เอ็ม โอ วี สอง เตรียมไฟล์รูปภาพพื้นหลังใส หรือไฟล์ที่ มีนามสกุลว่า พี เอ็น จี หรือเราสามารถใช้รูปภาพแบบขยับก็ได้นะครับ ที่เรียกว่าไฟล์ กิฟ ทีนี้มาลองใส่กันเลยนะครับ กดตรงเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่ม กดบวก แล้วก็ กด Media Source Media Source นี่คือจะเพิ่มวิดีโอ พิมพ์คำว่า วิดีโอหนึ่งแล้วกัน ตั้งชื่อนะครับ ขั้นตอนนี้คือตั้งชื่อ แล้วก็ติ๊กลูปตรงนี้ไว้ เพื่อให้วิดีโอวิ่งวนอัตโนมัติ ถ้าไม่ติ๊กเนี่ย มันจะเล่นแค่รอบเดียวแล้วก็จะหยุด แล้วก็กดเปิดหา เสร็จแล้วก็กดตกลง แล้วก็ปรับขนาดของวิดีโอ ให้พอดีกับจอ โอเค เสร็จแล้วสังเกตว่าตรงนี้จะมีราคา มีรหัส แล้วก็มีราคาอยู่ เราจะต้องพิมพ์เป็น ข้อความ เพื่อจะใส่ ราคารหัส เหล่านี้เปลี่ยนแปลงตามรุ่นของสินค้าไป ก็กดบวกเหมือนกัน ทีนี้เป็นข้อความนี้ใช้คำว่า text ตั้งชื่อเป็น รหัสก่อนแล้วกัน รหัส เอาตามนี้เลย สมมุติทดลองเป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง ปรับขนาด ต่อไปใส่ราคากดบวกเหมือนเดิม เลือก text ตั้งชื่อ ราคา ทดลองใส่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สมมติ ปรับขนาด โอเค ขนาด เนี่ยเราสามารถปรับแบบละเอียด ทั้งขนาดและตำแหน่งเราสามารถปรับละเอียดได้ โดยเลือก เลือก text หรือเลือกวิดีโอก็ได้เลือกตรงราคาเนี่ย สมมติ บางทีเราเล็งอาจจะไม่แม่นสามารถเลือกปรับละเอียดคือตรงไปตรงแก้ไข กด transform edit transform ตรงนี้ สามารถปรับตำแหน่ง ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาได้ ขนาดก็สามารถปรับได้ แบบนี้ นี่คือกรณีปรับแบบละเอียดขึ้น อ่าสมมุติว่าเราพอใจตำแหน่งนี้ละ ก็ล็อกเลย ล็อกล็อกสามตัว อ่าทีนี้ลองใส่ วิดีโออีกสักตัวหนึ่ง เป็นวิดีโอ วิดีโอสองแล้วกัน อย่าลืมกดลูป กดเปิดหา กดตกลงอ่าอันนี้มันเป็นสมมติเป็นเราจะเล่นโปรโมชั่นเป็นช่วงๆ อาจจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ ใส่ไว้ตรงนี้ ถ้าพอใจแล้วกดล็อก โอเคเดี๋ยวขอขยับมาอยู่ข้างล่าง กดล็อก โอเค ต่อไปจะเป็นการใส่ภาพนิ่ง เหมือนเดิมกดบวก เพื่อเพิ่ม อันเนี้ยจะต้องเลือกตรงรูปภาพ รูปภาพ หนึ่ง แล้วก็เปิดหา สมมุติเป็นตัว ป้าย กดตกลง ถ้าเป็นขนาดใหญ่มาก ก็ปรับขนาด หรือมีอีกที่หนึ่งคือคลิกขวา เสร็จแล้ว transform กด fit to screen ไว้ก่อนเพื่อจะให้มันเล็กลง แล้วค่อยย่อ อันนี้คือ ใส่เป็นภาพ ภาพนิ่งไว้ พอเราโอเค ก็กดล็อก ทีนี้เป็นอันเสร็จ ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ พื้นหลังใสเป็นภาพนิ่ง วิธีการคือ แบบนี้ ย้ำอีกทีถ้าเป็นวิดี